สวัสดีค่ะ พี่ปสามวันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรามาต่อกันในเรื่องของการตวงนะคะ เปิดหนังสือคณิตศาสตร์เล่มเล็กหน้า สามสิบสี่ นะคะ ในหน้า สามสิบสี่ หัวข้อ สามจุดสี่ เป็นเรื่องของการคาดคะเนปริมาตรและความจุนะคะ เขามีตัวอย่างมาให้เราดูในกรอบสีส้ม ข้อที่หนึ่งนะคะ การคาดคะเนปริมาตรของสิ่งของนะคะ มีข้าวสารมาหนึ่งถัง ข้าวสารถังนี้มีกี่ลิตรนะคะ เราก็คาดคะเนจากการมองด้วยตาเปล่ามองว่า ปริมาณที่คาดคะเนข้าวสารสามลิตรนะคะ โจทย์ บอกว่าข้าวสารสามลิตรนะคะ คาดคะเนไว้ แต่พอตวงได้จริงตวงได้ สองลิตรนะคะ ตวงได้จริงตวงได้สองลิตร เพราะฉะนั้นคาดเคลื่อนไปเท่าไหร่คะ สามลบสองเท่ากับหนึ่งลิตรนะคะ เป็นการคาดคะเนของสิ่งของเฉยๆ ต่อไปเมื่อกี้เป็นปริมาตรนะคะ ข้อที่สองการคาดคะเนความจุของภาชนะ ถังใบนี้มีความจุกี่ลิตรนะคะ เขาก็เลยคาดคะเนความจุว่าถังใบนี้จุน้ำได้ห้าลิตรนะคะ จุน้ำได้ห้าลิตร แต่พอเราเติมน้ำเข้าไปจริงๆจุได้ สี่ลิตรนะคะ การคาดคะเนความจุของถังน้ำจึงคาดเคลื่อนไปเอามาลบกันนะคะ ห้าลบสี่ก็คาดเคลื่อนไปหนึ่งลิตรนะคะ อันนี้ไม่ยาก ในหน้า สามสิบห้า คุณครูจะข้ามไปนะคะ ถ้าเปิดจากในหนังสือเด็กๆจะเห็นว่า คุณครูจะต้องเตรียมอุปกรณ์มาให้เด็กๆคาดคะเนนะคะ อาจจะเป็นถังน้ำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้คาดคะเนในห้องเนาะ เป็นการทำกิจกรรมด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราข้ามมาที่หน้า สามสิบหก หน้า สามสิบหก นะคะ จะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการวัดความยาว การชั่งและการตวงนะคะ ทั้งสามอย่างเลยนะคะ เพราะว่าใน ในหน่วยแรกของหนังสือเล่มเล็กนะคะ จะเรียนทั้งสามเรื่องต่อกันเลย ซึ่งแตกต่างจากในเล่มใหญ่ใช่ไหมคะ เล่มใหญ่จะแบ่งรายละเอียดออกเป็นความยาว การชั่งและการตวงเป็นคนละหนึ่งบทนะคะ มาดูหน้า สามสิบหก นะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าผ้าชิ้นหนึ่งยาว สี่เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตร ซื้อมาเพิ่มนะคะ ซื้อมาเพิ่มอีก หนึ่งเมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร ผ้าทั้งหมดยาวกี่เมตร กี่เซนติเมตร มีคำว่าทั้งหมดต้องมาทำอะไรกันคะ เอามาบวกใช่ไหมคะ หาทั้งหมดนะ เขาก็วางแผนใช่ไหมคะ ดูจาก การกำหนดกล่อง ใน ใน พื้นที่สีส้มนะคะ ในกรอบสีส้มเขาวาดกล่องไว้ยังไงคะ ผ้าผืนแรกยาว สี่เมตรแปดสิบห้าเซน นำผ้าผืนที่สองมาต่อกันอีก หนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซน นะคะ ถามหา ว่าผ้าทั้งหมดยาวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในการลงมือทำกรอบสีม่วงนะคะ ให้นักเรียนดูในกรอบสีม่วง เราจะต้องเขียนอะไรก่อนในวิธีทำ ในเมื่อหน่วยไม่ไม่ไม่ใช่หน่วยเดียวนะคะ ไม่ได้ถามเป็นเมตรอย่างเดียว หน่วยถามเป็นเมตร และเซนติเมตรนะคะ เราจึงต้องนำมาเขียนก่อนในบรรทัดแรกเสมอ เขียนขวามือนะคะ ให้เพื่อที่เราจะได้นำหน่วยจากโจทย์นะคะ มาลงให้ตรงกัน การบวกลบก็จะได้ง่าย นี่เป็นการทบทวนนะ บรรทัดแรกนะคะ ผ้าชิ้นหนึ่งยาว สี่เมตรแปดสิบห้าเซนติเมตร ซื้อมาเพิ่มอีก หนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ นำมาบวกกัน ผ้าทั้งหมดยาวบวกกันได้เท่าไหร่ ห้าบวกห้าเป็น สิบ ใส่ศูนย์ทด หนึ่ง ใช่ไหมคะ แปดบวกสองเป็น สิบ ทดหนึ่งเป็น สิบเอ็ด ใส่ สิบเอ็ด ลงไปนะคะ ฝั่งทางฝั่งเมตร สี่บวกหนึ่งได้ ห้า นะคะ เพราะฉะนั้น ผ้าทั้งหมดยาว ห้า เมตรกับอีก หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร เรารู้อยู่แล้วว่า หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงแปลงฝั่งนี้นะคะ เอา หนึ่งร้อย ออกมานะคะ ฝั่งนี้จึง ห้า เมตรจึง ห้า บวก หนึ่ง เป็น เอา หนึ่ง เมตรมานะคะ ฝั่งนี้จึงเป็น หก แล้วฝั่งเซนติเมตรจึงได้เท่ากับเหลืออยู่ สิบ เซนติเมตรนะคะ คำตอบคือเหลือผ้าทั้งหมดยาว หก เมตร กับอีก สิบ เซนติเมตรนะคะ จะต้องแปลงให้คุณครูด้วยนะคะ ทีนี้มาดูข้อต่อไปในหน้า หน้าที่ สามสิบเจ็ด เลย เป็นการทบทวนเหมือนเดิมนะคะ สนามหญ้าแห่งหนึ่งมีความกว้าง สิบแปด เมตร หกสิบ เซนติเมตร และความยาว ยี่สิบหก เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร สนามหญ้าแห่งนี้มีความยาวกว่าความกว้างนะคะ โจทย์ถามอะไร มีความยาวกว่าความกว้าง มีการเปรียบเทียบ ต้องมาทำอะไรกันคะ เปรียบเทียบต้องเอามาลบ กันนะคะ จำ จำให้ดี มาดู ลงมือทำนะคะ มาดูวิธีทำนะคะ เหมือนเดิมหน่วย ต่างกันนะคะ ให้เขียนเมตรกับเซนติเมตรลงไปในโจทย์ก่อน แล้วก็ดูโจทย์ให้อะไรมาความยาวของสนามหญ้านะคะ ยี่สิบหก เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร โจทย์บอกความกว้างของสนามหญ้า สิบแปด เมตร หกสิบ เซนติเมตรนะคะ สนามหญ้าแห่งนี้มีความยาวและกว้าง ความยาวกว่าความกว้างเท่าไหร่นะคะ เอาผลลบที่ได้มาได้คำตอบ แปด เมตรกับอีก สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ข้อนี้ไม่ต้องแปลงหน่วย ก็เขียนตอบได้เลย สยาม สนามหญ้าแห่งนี้มีความยาวยาวกว่าความกว้าง แปด เมตร สิบห้า เซนติเมตร เขียนเป็นเลขไทยนะคะ ถ้าสามารถแปลงหน่วยกลับมาได้ก็ให้แปลงกลับมานะคะ ต่อไปหน้าต่อไปในหน้า สามสิบแปด นะคะ ทบทวนไปด้วยกันก่อนนะ แม่ค้าต้มถั่วขาย ห้า กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม และขายถั่วต้มได้ สี่ กิโลกรัม แปดร้อย กรัม เหลือถั่วต้มนะคะ ดูโจทย์นะ เหลือมีคำว่าเหลือต้องมาทำอะไรกัน ต้องเอามาลบกันแน่นอนนะ มาดูนะคะ ลงมือทำนะคะ คุณครูอธิบาย หน่วยต่างกันไหม อ่า มีสองหน่วย มีกิโลกรัมและกรัมนะคะ บรรทัดแรกโจทย์ให้แม่ค้าต้มถั่วไว้ขายได้ ห้า กิโลกรัมกับอีก ห้าร้อย กรัมนะคะ บรรทัดที่สอง ขายถั่วต้มได้ สี่ กิโลกรัมกับอีก แปดร้อย กรัมนะคะ เขาแสดงให้เราดูนะคะ ว่า ห้าร้อย นะคะ ลบ แปดร้อย ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ห้าร้อย มันน้อยกว่า ต้องมายืมในฝั่งกิโลกรัมนะคะ ฝั่งกิโลกรัมถูกยืมไปเหลือ สี่ กิโลกรัมนะคะ อันนี้เหลือ สี่ กิโลกรัม ฝั่งกรัมยืมมาได้ หนึ่งพัน นะคะ ยืม หนึ่งพัน เพราะว่าอะไร เพราะว่า หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนั่นเอง ถูกไหมคะ เมื่อถูกยืมมาฝั่งกรัมจึงเป็น หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ลบ แปดร้อย ได้นะคะ คำตอบก็คือแม่ค้าเหลือถั่วต้มลบกัน ได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดร้อย กรัมนะคะ จึงเขียนตอบได้เลย แม่ค้าเหลือถั่วต้ม เจ็ดร้อย กรัมนะคะ ไม่ต้องแปลงหน่วยนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเขียนโน้ตลงไปเหมือนที่คุณครูเขียนเลยนะคะ ต่อไปหน้าที่เท่าไหร่ หน้า สามสิบเก้า นะคะ หน้า สามสิบเก้า ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในสัปดาห์แรกขายน้ำมันเบนซินได้ สองพันห้าร้อย ลิตร และสัปดาห์ที่สองขายน้ำมันเบนซินได้ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลิตร ในเวลาสองสัปดาห์ ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ขายน้ำมันเบนซินได้ทั้งหมดเท่าไหร่ คำว่าทั้งหมดเอามาทำอะไรกัน เอามาบวกกันนะคะ ตีโจทย์ให้แตกนะ เดี๋ยวเราจะต้องสอบ เอ็น ที นะ เลขโจทย์ด้วยนะคะ มาดูหน่วยเป็นหน่วยเดียวใช่ไหมคะ เป็นหน่วยลิตรอย่างเดียว เพราะฉะนั้นในวิธีทำกรอบสีม่วงนะคะ จึงไม่ต้องเขียนบรรทัดแรกเป็นสองหน่วยและเราก็เริ่มจากที่โจทย์กำหนดให้เลย สัปดาห์แรกขายน้ำมันเบนซินได้ สองพันห้าร้อย ลิตรนะคะ สัปดาห์ที่สองขายน้ำมันเบนซินได้ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลิตร รวมนะคะ คำถามรวมสองสัปดาห์ขายน้ำมันเบนซินได้ เอามาบวกกันใช่ไหมคะ อย่าลืมใส่เครื่องหมายนะ บวกกันได้ หกพันสองร้อยเก้าสิบ ลิตรนะคะ ตอบรวมสองสัปดาห์ขายน้ำมันเบนซินได้ หกพันสองร้อยเก้าสิบ ลิตรนะคะ อ่า ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดของเราในหน้า สี่สิบ นะ ในหน้า สี่สิบ นะคะ หน้า สี่สิบ ยังไม่ต้องแสดงวิธีทำ ใช่ไหม ไปให้เติมคำตอบลงในช่องว่าง แต่เด็กๆจะต้องตีโจทย์ให้ออกว่า เอามาบวก เอามาลบ เอามาทำอะไรกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง บอยสูง หนึ่งร้อย เซนติเมตร ฝนสูง แปดสิบห้า เซนติเมตร บอยสูงกว่าฝนเท่าไหร่ คำถามนะคะ มีการเปรียบเทียบเอามาทำอะไรกัน อ่า เอามาลบกันนะคะ เพราะฉะนั้นบอยสูงกว่าฝนเท่าไหร่ ลบกันเลยนะคะ ข้อที่สอง นิชาหนัก สามสิบเอ็ด กิโลกรัม แพรวลุงหนักกว่านิชา สาม กิโลกรัม รู้ว่าแพรวลุงหนักกว่านะคะ ถามว่าแพรวลุงหนักกว่า หนักเท่าไหร่ ตอนนี้รู้ว่าแพรวลุงหนักกว่า สาม กิโลกรัม แต่ว่าไม่รู้ว่าแพรวลุงหนักเท่าไหร่ ต้องมาทำอะไรกัน ต้องเอามาบวกกันนะคะ ข้อที่สาม ลุงป้องซื้อลวดหนามมา ห้าสิบ เมตรนะคะ ใช้กั้นรั้วรอบสวนยาว สี่สิบสอง เมตร กับอีก หกสิบห้า เซนติเมตร ลุงป้องเหลือลวดหนาม มีคำว่าเหลือ เอามาทำอะไรกันคะ เอามาลบกันนะคะ ต้องจำแล้วนะ ลุงป้องซื้อลวดหนามมา ห้าสิบ เมตรนะคะ มีหน่วยกี่หน่วย มีสองหน่วยนะ ห้าสิบ เมตรกับศูนย์เซนติเมตร ถูกไหมคะ ลบออกด้วย กั้นรั้วไปแล้ว สี่สิบสอง เมตร กับอีก หกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ถึงไม่ได้แสดงวิธีทำ แต่ตอนที่เด็กๆทดกับเศษกระดาษนะคะ ก็ต้องมีการยืมอยู่แล้วใช่ไหมคะ ในข้อสามนะ เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจทำให้ดี ข้อที่สี่ แม่ค้าหยิบลำไยใส่ถุงให้กัญญา สี่ กิโลกรัม แต่กัญญาต้องการลำไย สาม กิโลกรัมครึ่งนะคะ คุณครูย้ำอย่างนี้ สี่ กิโลกรัม แต่ต้องการแค่ สาม กิโลกรัมครึ่ง แม่ค้าต้องหยิบลำไยออกจากถุงกี่ขีด แม่ค้าต้องหยิบลำไยออกจากถุงกี่ขีดนะคะ โจทย์ให้หน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ แต่กัญญาต้องการลำไยสามกิโลกรัมครึ่งนะคะ หนึ่งกิโล มีเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม นะคะ หนึ่งกิโล ก็เท่ากับ สิบ ขีด นะคะ คุณครูเขียนแบบนี้ เพราะฉะนั้น สามกิโลกรัมครึ่ง ก็จะต้อง สามกิโลกรัมกับอีกกี่ขีดคะ โทษค่ะ สามกิโลกรัมกับอีก ห้าร้อย กรัม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมีหน่วยสองหน่วย เมื่อเราต้องหยิบออก หยิบออกนะคะ หยิบลำไยออกจากถุงนะคะ เราต้องนำมาลบกัน นะคะ เอา สี่กิโลกรัม ศูนย์กรัมตั้งนะคะ ลบด้วย สามกิโลกรัม กับ ห้าร้อย กรัมนะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่ โจทย์ถามเป็นขีด ต้องแปลงกลับมาเป็นขีดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ละเอียดนิดนึงนะ ถึงไม่ใช่วิธีทำนะคะ ต่อไปข้อห้า ข้าวเหนียว สอง ลิตร ข้าวหอมมะลิ ห้า ลิตร ข้าวซ้อมมือ สอง ลิตร โจทย์บอกมา สาม อย่างเลยนะ รวมข้าวทั้ง สาม ชนิดเป็นเท่าไหร่ รวมเอามาทำอะไรคะ เอามาบวก ข้อนี้ไม่ซับซ้อนนะคะ และหน่วยก็เป็นหน่วยเดียวด้วยนะคะ ข้อห้าง่ายมาก ข้อที่เด็กๆจะต้องระมัดระวัง คือข้ออะไรคะ ข้อสี่นั่นเองนะ เพราะฉะนั้น การบ้านยังไม่ใช่แค่หน้าเดียวนะ มาดูในหน้าต่อไปหน้า สี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้ให้แสดงวิธีทำคิดสี่ขั้น แสดงเฉพาะขั้นลงมือทำนะคะ ข้อที่หนึ่ง สัปดาห์ที่แล้ววิสรุตเติมน้ำมันรถยนต์ สามสิบแปด ลิตร สัปดาห์นี้เติมน้ำมันรถยนต์อีก สี่สิบสาม ลิตร รวม สอง สัปดาห์ มีคำว่ารวมนะคะ วิสรุตเติมน้ำมันทั้งหมดกี่ลิตรคะ รวมเอามาทำอะไรกัน รวมเอามาบวกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหน่วยเป็นลิตรอย่างเดียว บรรทัดแรกต้องเขียนลงไปไหม ไม่ต้องนะคะ โจทย์ให้อะไรมาแสดงวิธีทำได้เลย คุณครูจึงไม่ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ มายกตัวอย่างข้อที่สอง ข้อที่สอง เรนูซื้อผ้าตัดเสื้อสองชิ้น ผ้าชิ้นแรกยาว สองเมตร ห้าสิบเซนติเมตร ผ้าชิ้นที่สองยาว หนึ่งเมตร เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร รวมผ้าสองชิ้นยาวเท่าไหร่ มีคำว่ารวมอีกแล้ว เอามาทำอะไรกัน เอามาบวก แต่เนื่องจากว่าหน่วยที่ให้มามี เมตรกับเซนติเมตรนะคะ เด็กๆต้องต้องมาเขียนบรรทัดแรกนะคะ วิธีทำเป็นเมตรและเซนติเมตรไว้ก่อน อันนี้เป็นหลักทางคณิตศาสตร์นะคะ แล้วโจทย์ว่ายังไงบ้าง เรนูนะคะ โจทย์บอกว่าเรนู ซื้อผ้าตัดเสื้อ นะคะ ไม่ต้องใส่สองชิ้น เขาซื้อผ้าตัดเสื้อชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรก ยาว ยาวเท่าไหร่คะ สองเมตรกับอีกห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ผ้าชิ้นที่สอง ยาว หนึ่งเมตรกับอีกเจ็ดสิบห้านะคะ เขียนสังเกตคุณครูจะเขียนหน่วย ให้ตรงกันนะคะ รวมผ้าทั้งสองชิ้นยาว ตามโจทย์เลยนะคะ จากนี้โจทย์ถามรวมผ้าทั้ง สองชิ้น ยาว เอามาทำอะไรกัน อย่าลืมเครื่องหมายนะคะ เอามาบวกกัน ศูนย์บวกห้าได้ ห้านะคะ ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองนะคะ สังเกตไหมคุณครูเขียนหลัก หน่วยหลักสิบตรงกันเลยนะ ในฝั่งเมตร สองบวกหนึ่งได้สามนะคะ มาดูตรงนี้ นะคะ มาดูตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ เรารู้อยู่แล้วว่า หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ใช่ไหมคะ เราจึงแปลงกลับมานะ เราแปลงกลับมาตรงนี้จะได้เท่าไหร่ หรือรวมผ้าทั้งสองชิ้นยาว หรือ หรือรวมผ้าทั้งสองชิ้นยาวนะคะ แปลงกลับมาฝั่งนี้ สามบวกกับหนึ่งเมตรเป็นสี่เมตร ฝั่งนี้ย้ายไปแล้วหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ เหลือยี่สิบห้าเซนติเมตร ก็ตอบได้เลยว่า รวมผ้าทั้งสองชิ้นยาว ยาวเท่าไหร่คะ สี่เมตรกับยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ในตัวหนังสือสีแดงนะคะ คุณครูเขียนไว้ในการแปลงหน่วยเฉยๆนะคะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจ ในหน้า สี่สิบเอ็ด ยกตัวอย่างแล้ว หนึ่งข้อนะคะ เป็นโจทย์การบวก มาดูหน้าต่อไปนะคะ อีกหนึ่งหน้าเนาะไม่ยากนะคะ ข้อสาม พรพันธ์หนัก สามสิบสอง กิโลกรัมกับอีก หกร้อย กรัมนะคะ ทิพรัตน์หนัก ยี่สิบเก้า กิโลกรัม แปดร้อย กรัม ทิพรัตน์โจทย์ถามว่าทิพรัตน์หนักน้อยกว่าพรพันธ์เท่าไหร่ มีการเปรียบเทียบกันเอามาทำอะไรคะ เอามาลบนะคะ เอามาลบกันนะคะ ลบก็จะยากกว่าบวก เนาะ เด็กๆจะไม่ถนัดลบนะคะ จะถนัดบวกมากกว่านะ ให้นักเรียนสังเกตว่ามีหน่วยสองหน่วยนะคะ เป็นกิโลกรัมกับกรัม เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเขียนลงไป ในโจทย์ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูอ่ะคุณครูพาทำข้อข้อนี้ก่อนก็ได้ พรพันธ์หนัก สามสิบสอง กิโลกรัม หกร้อย กรัม โจทย์ มีหน่วยสองหน่วยเขียนลงไปเลย กิโลกรัมนะคะ กับกรัม โจทย์ให้อะไรมา ให้พรพันธ์ หนัก สามสิบสอง นะคะ กิโลกรัมกับอีก หกร้อย กรัม ให้ทิพรัตน์ หนัก ยี่สิบเก้า กิโลกรัมกับอีก แปดร้อย กรัมนะคะ เมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าใช้เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายลบนะ มีการเปรียบเทียบน้ำหนัก โจทย์ถามว่าทิพรัตน์ หนักน้อยกว่า หนักน้อยกว่าพรพันธ์เท่าไหร่เอามาลบกันนะคะ ดูอย่างนี้ลบกันได้ไหม หกร้อยลบแปดร้อยไม่ได้ใช่ไหมคะ หกร้อยจึงไปยืม สามสิบสอง กิโลกรัมเหลือ สามสิบเอ็ด นะ หกร้อยจึงได้มากี่กรัมคะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม หกร้อยจึงได้เป็น หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ทีนี้มาดูอ่ะมาลบกัน ศูนย์ลบศูนย์ได้ เดี๋ยวนะคะ คุณครูเปลี่ยนสีก่อน ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ หกลบแปดไม่ได้ หกไปยืมหนึ่ง สิบหกลบแปดได้ แปด นะคะ ทางฝั่งนี้ สามสิบเอ็ดลบยี่สิบเก้า เก้าลบหนึ่งไม่ได้ เก้า หนึ่งไปยืมสามมาเป็นเท่าไหร่คะ มาเป็น สิบเอ็ด เก้าลบสิบเอ็ด ได้เท่าไหร่ เก้าลบสิบเอ็ด ได้ สอง นะคะ ที่เหลือ สองลบสอง ได้ ศูนย์ อยู่แล้ว คำตอบนะคะ สามารถแปลงกลับมาได้ไหม แปดร้อย กรัมยังไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัม เพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่า ตามคำตอบเลยนะคะ ทิพรัตน์นะคะ ขยันเขียนนะ หนัก น้อยกว่า พรพันธ์ สอง กิโลกรัมนะคะ กับอีกแปดร้อย กรัม ทีนี้เลื่อนลงไปดูข้อสี่นะคะ ถนนสาย A ยาว สามสิบหก กิโลเมตร สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ถนนสาย B ยาวน้อยกว่า สาย A เจ็ด กิโลเมตร ห้าร้อยสามสิบ เมตร ถนนสาย B ยาวเท่าไหร่ เอามาทำอะไรกันคะ มีการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ เอามาลบกัน นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูพาทำข้อสามไปแล้ว ข้อสี่ก็คล้ายๆกันเลย มีสองหน่วยนะคะ มีกิโลเมตรและ หน่วยเป็นเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเขียนหน่วยลงไปก่อนในบรรทัดแรกที่เราแสดงวิธีทำนะ คุณครูสรุปให้นะ การบ้านวันนี้มีหน้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง นะคะ ถ่ายส่งงานคุณครูเหมือนเดิม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ